กะหรี่ปั๊บเออ
จริงเหรอหนูชอบมากเลย
ชอบใช่ป่ะเดี๋ยวจะไปหาซื้อทานกันนะครับก็อย่าแปลกใจนะที่อีกวันสองวันจะเห็นโดมกับสมายอ้วนขึ้นนะครับ
ใช่
<laughs> แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยคงต้องขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคือ
ค่ะ
ขอบคุณท่านภานุพงศ์ทิพยเสวตนะครับ
ค่ะนายก
นายกคล้ายนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีแล้วก็คณะผู้บริหารเทศบาลนะครับขอบคุณมากๆครับที่
ขอบคุณค่ะ
จัดงานดีๆแบบนี้นะครับมีโอกาสให้เราได้มาเจอกับชาวสระบุรีทุกคนด้วย
ใช่
ใช่นะครับแล้วก็
น่ารักมากค่ะ
อยากจะอยากจะลองลองลองถามดูว่าวันนี้ชาวสระบุรีชาวสระบุรีมีความสุขไหมครับ อ๋อดีใจครับดีใจแล้วก็คิดว่าโอกาสหน้าคงจะได้เจอกันอีกครับ
ได้เจอกัน
อ่ะวันนี้เพลงเราฝ่ายเพลงครับสมัย
ยังไงเดี๋ยวพี่
เอาเป็นแบบคึกคักหน่อยมั้ยคึกคัก
คึกคักเหรอเอาแบบไหนเดีย
เอาแบบเต้นๆหน่อยอ่ะ
เต้นเต้นเหรอ
เมื่อกี้จริงเขาแอบเปิดเพลงแอบเปิดมาแล้วนิดนึงครับ
จริงเหรอ
ใช่งั้นเราว่าไปสนุกกับเพลงนี้ดีกว่าครับ
เขาเขาอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าเพลงอะไรเขารู้แล้วไง
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะเต้นตามได้นะครับเฮ้มาพร้อมกัน นะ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 โอ้โอ้นะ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 
มองใจได้แต่มองไม่รู้ต้องทำไม มันไม่เข้าใจสักที หลายคนที่ในตาไม่เคยชอบคนดี
ผู้ชายที่อายต้องสงสัย อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้พร้อมกันมามาอ่ะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยังไม่จีบเลยยังไม่จีบเลยนะ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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 อ่ามาแล้วมาแล้ว นะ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 
ถ้าฉันกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเอง
อ่ะอ่ะ
ไม่มัวแต่เกรงใจร้อน
ว่าเธอจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้พร้อมกันมามาอ่ะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยสัก ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน เฮ้ ขอเสียงชาวสระบุรีอีกทีเร็ว อ่าเยี่ยมมากเอาใหม่เอาใหม่ขอเสียงคนรักโดมกับสมายหน่อยเร็ว อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำให้ฉันแค้นแบบนี้ อ่ะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมามา ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน น่าฉันหน่อยเธอน่าฉันหน่อยเธอนะว่าใจเธอก่อน นะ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  นะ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  ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจ้า